บทที่ ยี่สิบสอง สปีชีใส่โบราณในยุคดึกดำบรรพ์ บริเวณด้านในของซากปรักหักพังเหี่ยวเฉา เมื่อเข้าสู่เขตชั้นในฉีเฟิงและนักเรียนของเขาได้รับการต้อนรับจากถนนที่เรียงรายไปด้วยอาคารที่ทรุดโทรมซึ่งปกคลุมไปด้วยต้นไม้และเถาวัลย์กลิ่นคาวเลือดเข้มข้นก็อบอวลไปในอากาศกลิ่นเหม็นที่เกิดจากซากศพของฮาร์ปออกจำนวนมากที่ปกคลุมถนน น่าทึ่ง ฉันไม่อยากจะเชื่อเลยว่าโซไฟจะสามารถกำจัด High Lord และ Great Lord ได้มากมายขนาดนี้กิน ดับเบิลยู เชนอุทานออกมาเมื่อเขาเห็นซากศพที่ปกคลุมถนนที่ทรุดโทรมแม้เพียงชำเลืองมองเขาก็บอกได้ว่ามีซากสัตว์ประหลาดสดกว่าสิบขณะเดียวกัน Demon Half Orc ทุกตัวเป็น High Lord ระดับ หนึ่งร้อยห้า หรือสูงกว่าทว่าสมาชิกของโซไฟก็สามารถเอาชนะ Demon Half Orc เหล่านี้ได้ทั้งหมดด้วยทีมเพียง สองร้อย ทีมแม้ว่าจะมีคนค้นหาทั่วทั้งฮันเดอร์โฟลซิตี้แต่ก็ไม่น่าจะพบทีมดังกล่าวมากกว่าเพียงไม่กี่ทีม หอวูหลิงหลิงยืนอยู่ข้างกิน ดับเบิลยู เชนพยักหน้าด้วยความตกใจจากนั้นเธอถอนหายใจด้วยความโล่งอกและพูดว่าโชคดีที่เราไม่ได้เข้ามาก่อนพวกเขาไม่อย่างนั้นเราอาจไม่ได้มีโอกาสหนีด้วยซ้ำถ้าเราต้องเผชิญหน้ากับ Demon Half Orc มากมายนักเรียนคนอื่นๆในทีมก็พยักหน้าเห็นด้วยก่อนเข้าสู่เขตชั้นในทุกคนต่างตื่นเต้นที่จะได้บดขยี้พื้นที่ส่วนในในที่สุดท้ายที่สุดมีเพียงไม่กี่ทีมจากฮันเดอร์โฟลซิตี้เท่านั้นที่สามารถบดในพื้นที่ด้านในของวีเตอร์รูอินทีมใดก็ตามที่สามารถบดที่นี่ได้ทั้งหมดจะประกอบด้วยผู้เชี่ยวชาญระดับสูงหากทีมของพวกเขาสามารถบดขยี้ที่นี่ได้เช่นกันพวกเขาจะได้รับสิทธิในการโอ้อวดมากมายในหมู่เพื่อนฝูงที่โรงเรียน อย่างไรก็ตามหลังจากที่ได้เห็นซากศพของฮาร์ปออกจำนวนมากเกลื่อนถนนต่อหน้าพวกเขาพวกเขาอดไม่ได้ที่จะแยกออกด้วยเหงื่อที่เย็นเยือกแม้ว่าพวกเขาจะได้ทำการปรับปรุงอย่างมีนัยสำคัญในมาตรฐานการรบของพวกเขาหลังจากการบดขยี้ในพื้นที่รอบนอกการปรับปรุงเหล่านั้นไม่มีที่ไหนใกล้พอที่จะช่วยให้พวกเขาอยู่รอดได้ในภูมิภาคชั้นใน ความแตกต่างระหว่างพื้นที่ภายในและภายนอกของซากปรักหักพังวีเตอร์รูอินนั้นใหญ่เกินไปในพื้นที่รอบนอกแม้แต่กลุ่มที่ใหญ่ที่สุดที่พวกเขาเผชิญหน้าก็มีเพียงสี่หรือห้าร้อย Demon Half Orc จำนวนขุนนางผู้ยิ่งใหญ่ในกลุ่มเหล่านี้ก็มีน้อยและห่างไกลเช่นกันอย่างไรก็ตามเมื่อพิจารณาจากการสังหารหมู่ก่อนหน้าพวกเขามอนสเตอร์ในพื้นที่ภายในควรเคลื่อนไหวเป็นกลุ่มเป็นพันๆหรือมากกว่านั้นนอกจากนี้แต่ละกลุ่มควรมี Great Lord หลายร้อยองค์และ Grand Lord หลายสิบองค์เป็นที่ทราบกันดีว่าผู้เล่นที่เข้าสู่โลกโบราณขนาดเล็กจะถูกระงับคุณสมบัติพื้นฐานปัจจุบันแม้แต่ผู้เชี่ยวชาญระดับสามก็ประสบปัญหาในการเผชิญหน้ากับขุนนางผู้ยิ่งใหญ่ในสถานการณ์แบบตัวต่อตัวสำหรับ Grand Lord จำเป็นต้องมีกลุ่มผู้เชี่ยวชาญหกคนเพื่อจัดการกับหนึ่งในอย่างน้อยที่สุดทว่ามีเพียงกลุ่มของมอนสเตอร์ในเขตภายในของวีเตอร์รูอินที่มี Grand Lord หลายโหลหากเหล่าขุนนางเหล่านี้โจมตีพร้อมกันแม้แต่ทีมผู้เชี่ยวชาญ หนึ่งพัน คนในระดับเดียวกันก็ยังต้องเผชิญกับการทำลายล้างหากพวกเขาไม่ระวังนับประสาทีมเล็กๆที่มีผู้เล่นสามสิบเอ็ดคนของพวกเขา ในเวลานี้เซียวยูฮิงอหญิงสาวที่มีผมยาวสีทองและหูแหลมยาวแนะนำให้ฉีเฟิงอาจารย์ซือเราจะกลับไปที่พื้นที่ด้านนอกและบดขยี้ที่นั่นได้อย่างไรพื้นที่ภายในนั้นอันตรายเกินกว่าที่ทีมของเราจะรับมือได้พลังการต่อสู้ของเซียวยูฮิงอติดอันดับหนึ่งในห้าของนักเรียนของฉีเฟิงเมื่อได้ยินคำแนะนำของเธอนักเรียนคนอื่นๆก็พยักหน้าเห็นด้วยทันที ในขณะที่โดเมนมานาของฉีเฟิงอนุญาตให้เขาเล่นกับ Great Lord ที่ได้รับการจัดอันดับ Demon Half Orc ก่อนหน้านี้สถานการณ์ปัจจุบันแตกต่างออกไปขนาดของสัตว์ประหลาดนั้นใหญ่เกินไปด้วยจำนวนมอนสเตอร์ที่มีอยู่มันไม่สำคัญแม้ว่าโดเมนมานาของฉีเฟิงจะทำให้พวกมันอ่อนแอลงสัตว์ประหลาดเหล่านี้ยังคงเหยียบย่ำทีมของพวกเขาได้อย่างง่ายดาย ในขณะเดียวกันเอสไอเฟงก็ไม่แปลกใจกับปฏิกิริยาของนักเรียนของเขาผู้เล่นปกติคนใดจะทำการตัดสินดังกล่าวเขาพูดพลางหัวเราะสิ่งที่คุณพูดนั้นถูกต้องสถานที่แห่งนี้ไม่เหมาะสำหรับคุณที่จะบดขยี้อีกต่อไปด้วยความแข็งแกร่งของคุณในปัจจุบันแม้แต่กลุ่มมอนสเตอร์ที่เล็กที่สุดที่นี่ก็ยังทำลายล้างพวกเราได้แต่ใครบอกว่าเรามาที่นี่เพื่อบดคำพูดของเอสไอเฟงทำให้ทุกคนตะลึงในทันทีเราไม่ได้มาที่ซากปรักหักพังเหี่ยวเฉาเพื่อบดหรืออาจารย์สือหอวูหลิงหลิงถามด้วยความสงสัยคนอื่นอาจไม่รู้แต่ ดับเบิลยู หลิงหลิงรู้ว่า เอส ไอ เฟงมีข้อตกลงกับซูโอยลินของ Mysterious Moon เพื่อประโยชน์ในการได้มาซึ่งทรัพยากรของ Dark Moon Outpost ฉีเฟิงได้สัญญาว่าจะนำผู้เชี่ยวชาญ สามสิบ คนมาช่วย Mysterious Moon ในการแข่งขันเพื่อชิงตำแหน่งหน้าด่านในขณะเดียวกันผู้เชี่ยวชาญที่เรียกว่าฉีเฟิงก็ไม่ใช่ใครอื่นนอกจากนักเรียนของเขา หากพวกเขาไม่เพิ่มระดับอย่างรวดเร็วในตอนนี้ พวกเขาจะโง่เขลาเมื่อถึงเวลาแข่งขัน Dark Moon Outpost พวกเขาอาจกลายเป็นศัตรูกับ Mysterious Moon ท้ายที่สุด Mysterious Moon ได้ให้ความสำคัญกับ Dark Moon Outpost นอกจากนี้ยังเป็นก้าวแรกของกิลด์ในการแย่งชิงทรัพยากรของโลกโบราณขนาดเล็กกิลด์ไม่อนุญาตให้มีข้อผิดพลาดเกิดขึ้น ในการตอบคำถามของ ดับเบิลยู หลิงลิงฉีเฟิงทำหน้าจริงจังและพูดว่าถูกต้องเราได้ทำการเจียนที่บริเวณรอบนอกมากพอแล้ว เป้าหมายของเราในการเข้าสู่เขตภายในตอนนี้ไม่ใช่การเพิ่มเลเวล แต่เพื่อพัฒนาอุปกรณ์ของเราแทน ความเร็วในการปรับระดับของเราจะได้รับผลกระทบอย่างมากหากเราไม่มีอาวุธและอุปกรณ์เพียงพอ อย่างไรก็ตามแม้จะเห็นตรรกะในคำพูดของ เอส ไอ เฟงทุกคนก็ไม่ได้ที่จะพูดไม่ออก หากพวกเขาไม่สามารถแม้แต่จะเอาชนะมอนสเตอร์ในพื้นที่ได้ พวกเขาจะปรับปรุงอาวุธและอุปกรณ์ได้อย่างไร อย่ากังวลและตามฉันมาเมื่อดูจากร่องรอยการต่อสู้แล้ว พวกเขาไม่ควรอยู่ห่างจากเรามากเกินไป ฉีเฟิงกล่าวพร้อมหัวเราะเมื่อเห็นการแสดงออกที่โกรธเคืองของทุกคน จากนั้นเขาก็หันกลับมาและเริ่มเดินไปตามถนนที่ทรุดโทรมมุ่งไปยังใจกลางเมือง ในขณะเดียวกัน ดับเบิลยู หลิงลิงและคนอื่นๆก็ไม่ได้ที่จะหันมามองหน้ากัน ไม่มีใครเข้าใจคำพูดของผู้สอนได้เลย ในสถานการณ์ที่พวกเขาไม่สามารถเอาชนะมอนสเตอร์ที่พวกเขาเผชิญหน้าได้ พวกเขาควรจะปรับปรุงอาวุธและอุปกรณ์ของพวกเขาอย่างไร จุดๆๆหลังจากที่ ดับเบิลยู หลิงลิงและคนอื่นๆเดินตาม เอส ไอ เฟงไปตามถนนที่เต็มไปด้วยซากศพเป็นเวลาครึ่งชั่วโมง พวกเขาเห็นกลุ่มคนที่มารวมตัวกันที่ด้านหน้าของพลาซ่าที่พังยับเยินซึ่งอยู่ห่างออกไปข้างหน้า ในขณะเดียวกันคนเหล่านี้ไม่ใช่ใครอื่นนอกจากพยัคฆ์ใต้และสมาชิกคนอื่นๆของโซไฟในเวลานี้เสือใต้และเพื่อนร่วมทีมต่างก็แสดงสีหน้าเคร่งขรึม จากนั้นเมื่อหอวูหลิงหลิงและคนอื่นๆมาถึงที่ซากพลาซ่าพวกเขาอดไม่ได้ที่จะอ้าปากค้างด้วยความตกใจ นางฟ้าตกสวรรค์เป็นไปได้ยังไงเนี่ย ก่อนหน้านี้เนื่องจากมีสิ่งกีดขวางรอบลานพลาซ่าหอวูหลิงหลิงและคนอื่นๆจึงไม่สังเกตเห็นอะไรแปลกๆเกี่ยวกับพลาซ่าอย่างไรก็ตามหลังจากที่มาถึงบริเวณขอบของพลาซ่าสายตาของพวกเขาก็ถูกดึงดูดไปยังหญิงแปลกหน้าที่ยืนอยู่อย่างเงียบๆในใจกลางของพลาซ่าโดยเฉพาะอย่างยิ่งพวกมันถูกดึงดูดโดยปีกสีดำสนิทสามคู่บนหลังของผู้หญิงคนนี้ ในขณะเดียวกันผู้หญิงที่มีปีกคนนี้ไม่ใช่ใครอื่นนอกจาก Fallen Angel ซึ่งเป็นตัวตนในตำนานที่สามารถแข่งขันกับมังกรได้ ในโดเมนของพระเจ้ามังกรมีความหมายเหมือนกันกับภัยธรรมชาติ พวกเขาสามารถทำลายทั้งอาณาจักรได้เพียงลำพัง และแม้แต่ผู้เชี่ยวชาญที่จุดสูงสุดของระดับ ห้า ก็มีปัญหาในการรับมือกับหนึ่ง เมื่อการดำรงอยู่ที่สามารถแข่งขันกับมังกรผู้ยิ่งใหญ่ได้ปรากฏขึ้นในสถานที่นี้ ทุกคนจะไม่หวาดกลัวได้อย่างไร ไม่เธอไม่ใช่นางฟ้าที่ร่วงหล่นฉีเฟิงกล่าวพร้อมกับส่ายหัว เธอไม่ใช่เหรอหอวูหลิงหลิงถามจากนั้นหลังจากที่มองเข้าไปใกล้ผู้หญิงที่ยืนอยู่เงียบๆกลางลานกว้างเธอกล่าวต่อแต่รูปร่างหน้าตาของเธอคล้ายกับเทวดาตกสวรรค์ที่ฉันเคยเห็นในหนังสือและบันทึกวิดีโอ หลังจากที่หอวูหลิงหลิงถามคำถามของเธอทันใดนั้นเสียงลึกๆก็เข้ามาในหูของทุกคน เขาพูดถูก เธอไม่ใช่นางฟ้าที่ร่วงหล่น เมื่อได้ยินเสียงนี้หอวูหลิงหลิงและนักเรียนคนอื่นๆก็หันไปหาที่มาของมันทันทีจากนั้นพวกเขาอดไม่ได้ที่จะแปลกใจเมื่อเห็นชายวัยกลางคนสวมชุดเกราะหนักสีเทาเงินและถือโล่สองใบเดินมาหาพวกเขา ท้ายที่สุดชายวัยกลางคนที่พูดก็ไม่ใช่ใครอื่นนอกจากพยัคฆ์ใต้หนึ่งในกัปตันสิบหกคนของโซไฟและเป็นผู้เชี่ยวชาญที่ยิ่งใหญ่ในดินแดนแห่งพระเจ้า เมื่อเห็นสีหน้าประหลาดใจของหอวูหลิงหลิงและคนอื่นๆเสือใต้ก็ยิ้มและพูดว่าถ้าคุณไม่เชื่อฉันคุณสามารถตรวจสอบได้โดยใช้ทักษะการระบุตัวตน เมื่อได้ยินคำเตือนของเสือใต้หอวูหลิงหลิงและคนอื่นๆ ก็ใช้ทักษะการระบุตัวตนกับผู้หญิงที่อยู่ห่างไกลในทันที จุดจุดจุดไทเรียน อาณาจักรหลอดไพรมอเดียลอาชัยสเปเชียสมีติ ระดับ หนึ่งร้อยหก เอช พี หกพัน ล้าน จุดจุดจุดเมื่อทุกคนเห็นสถิติของหญิงสาวแปลกหน้า ในที่สุดพวกเขาก็เข้าใจว่าหญิงแปลกหน้านั้นไม่ใช่เทวดาตกสวรรค์จริงๆ ถึงกระนั้นพวกเขาก็ยังอดไม่ได้ที่จะอ้าปากค้างเมื่อเห็นค่าสถานะของผู้หญิงแปลกหน้า สถิติเหล่านี้เหนือกว่ามอนสเตอร์ระดับสี่ในตำนานทั่วไปมาก หลังจากที่เห็นท่าทางตกใจของหอวูหลิงหลิงและคนอื่นๆเสือใต้ก็ยักไหล่และกล่าวว่าแม้ว่าเธอจะไม่ใช่เทวดาตกสวรรค์แต่ความแข็งแกร่งของเธอก็ไม่ต้องสงสัยแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยที่จะฆ่าเธอในช่วงนี้ของเกม เอช พี หกพัน ล้านของไทเรียนและการกู้คืนการต่อสู้ที่เกี่ยวข้องนั้นมากเกินพอที่จะทำให้ทีมปัจจุบันในโลกโบราณขนาดเล็กต้องปวดหัวอย่างมากนับประสาคุณสมบัติอื่นๆของไทเรียน เมื่อได้ยินคำพูดของเสือใต้สมาชิกคนอื่นๆของโซไฟก็ไม่ได้ที่จะเผยรอยยิ้มอันขมขื่น ในขั้นต้นพวกเขาคิดว่าทีมของพวกเขาอาจกลายเป็นทีมแรกที่เก็บเกี่ยวผลประโยชน์จากการบุกเบิกของวิเตอร์รูอินพวกเขาไม่เคยคาดหวังว่าจะพบกับการดำรงอยู่ที่ยากลำบากเช่นนี้ที่นี่ เพื่อนหากคุณกำลังคิดที่จะแอบดูกล่องสมบัติสีม่วงทองที่อยู่ข้างหลังเธอ ฉันแนะนำให้คุณยอมแพ้ เสือใต้กล่าวเมื่อเขาสังเกตเห็นฉีเฟิงจ้องมองไปที่หีบสมบัติที่อยู่ด้านหลังอาณาจักรหลอด เขาอธิบายด้วยรอยยิ้มว่า อาเรเวทมนต์ป้องกันของหีบสมบัตินั้นผูกติดอยู่กับบอส คุณไม่สามารถรับหีบสมบัติได้ถ้าคุณไม่ฆ่าบอส หีบสมบัติสีม่วงทองที่อยู่เบื้องหลังไทเรียนได้ล่อลวงเสือใต้โดยธรรมชาติอย่างไรก็ตามหลังจากพยายามรับมาสองสามครั้ง เขาพบว่าอาเรป้องกันของหีบสมบัตินั้นเชื่อมโยงกับ เอช พี ของบอสตราบใดที่บอสยังมีชีวิตอยู่อาเรเวทมนต์ป้องกันจะมีพลังงานที่ไม่รู้จักหมดสิ้น ดังนั้นความพยายามครั้งก่อนของเขาที่จะหันเหความสนใจของบอสและขโมยหีบสมบัติจึงล้มเหลว เมื่อพยัคฆ์ใต้พยายามห้ามไม่ให้ฉีเฟิงยอมแพ้ในหีบสมบัติฉีเฟิงก็พูดขึ้นทันทีว่าแค่ฆ่าบอสแล้วเอาหีบสมบัติไปซะ ตอนที่ ยี่สิบสาม ราชาดาบระดับ สาม คำพูดของฉีเฟิงทำให้เสือใต้พูดไม่ออกสำหรับมูนเรนที่ยืนอยู่ใกล้ๆเธอกลอกตาและมองดูเอสไทเฟงอย่างดูถูกดวงตาของเธอดูเหมือนจะพูดว่าขอบคุณสำหรับการระบุไว้อย่างชัดเจน เพื่อนไม่ใช่ว่าเราไม่ต้องการฆ่าบอสเป็นเพียงว่าบอสตัวนี้ไม่ใช่สิ่งที่เราสามารถฆ่าได้ในขั้นตอนนี้ของเกม เราต้องการ เอ็ม ที ระดับ สี่ เป็นอย่างน้อยเพื่อรถถัง Southern Tiger อธิบายอย่างอดทน ยิ่งกว่านั้นแม้ว่าเราจะมี เอ็ม ที ระดับ สี่ เพื่อให้บอสฟุ้งซ่านในตอนนี้แต่ก็ยังท้าทายมากที่จะฆ่าบอสตัวนี้ด้วย ดี พี เอส ปัจจุบันของเรา สมาชิกคนอื่นๆของโซไฟพยักหน้าซ้ำๆกับคำพูดของ Southern Tiger สมาชิกโซไฟทุกคนเป็นผู้เล่นเก่าที่เล่น God Pet Domain มาอย่างน้อย เจ็ด ปีดังนั้นพวกเขาจึงไม่คุ้นเคยกับกลยุทธ์ที่ใช้ในการล่าบอสป่าในขณะที่ดูเหมือนว่าผู้เล่นสามารถโจมตีบอสตัวใดก็ได้ตราบเท่าที่พวกเขาสามารถเอาชีวิตรอดจากการโจมตีของบอสได้แต่นั่นไม่เป็นความจริงทั้งหมด ตัวอย่างข้อยกเว้นคือไทเรียนแม้ว่าจะเป็น Mythic Boss ระดับ หนึ่งร้อย แต่ก็มี เอช พี ที่เหนือกว่า Mythic Boss ระดับ หนึ่งร้อยสามสิบ ไม่มีการกล่าวเกินจริงที่จะบอกว่าไทเรียนมี เอช พี สูงสุดจาก Mythic Boss ระดับ หนึ่งร้อย ทั้งหมดที่พวกเขาเคยเห็นมา ในขณะเดียวกันด้วย เอช พี ที่มากขนาดนี้ไทเรียนสามารถกู้คืน หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้าน เอช พี ทุกๆ ห้า วินาทีเพียงแค่ใช้การกู้คืนการต่อสู้ สองเปอร์เซ็นต์ หากทีมไม่สามารถสร้างความเสียหายได้อย่างน้อย ยี่สิบสี่ ล้าน damage ต่อวินาทีก็เป็นไปไม่ได้ที่จะเอาชนะไทเรียน อย่างไรก็ตามเป็นที่ทราบกันว่าเนื่องจากข้อจำกัดของโลกโบราณขนาดเล็กแม้แต่ผู้เชี่ยวชาญระดับสูงของซูเปอร์กิลก็สามารถนำอุปกรณ์ระดับมหากาพย์ระดับ หนึ่งร้อย มาครบชุดเท่านั้นพวกเขาไม่สามารถนำไอเทม Fragmented Legendary ขึ้นไปได้ด้วยอาวุธและอุปกรณ์ระดับมหากาพย์เท่านั้นผู้เชี่ยวชาญระดับสูงสุดจะโชคดีที่สร้างความเสียหาย ห้าแสน damage ต่อวินาทีให้กับสัตว์ประหลาดในตำนานทั่วไปนับประสาสัตว์ประหลาดในตำนานที่มีฉายาอาณาจักรหลอด นอกจากนี้ ดี พี เอส นี้คำนวณจากสมมติฐานที่ว่าบอสจะไม่หลบเลี่ยงหรือบล็อกการโจมตีใดๆหลังจากแยกตัวประกอบในสถานการณ์เหล่านี้ ดี พี เอส ที่สมจริงจะต้องลดลงครึ่งหนึ่งหรือมากกว่านั้น กล่าวอีกนัยหนึ่งเฉพาะในกรณีที่ทีม สองร้อย คนประกอบด้วยผู้เชี่ยวชาญระดับสูงสุดระดับซูเปอร์กิล ทั้งหมดและมีอาวุธและอุปกรณ์ระดับมหากาพย์อย่างเต็มที่ทีมจะมีโอกาสฆ่าไทเรียนการพยายามจู่โจมไทเรียนด้วยอะไรที่น้อยกว่านั้นจะไม่เป็นอะไรนอกจากความขลาวหลังจากได้ยินคำอธิบายของพยัคฆ์ใต้หอวูหลิงหลิงและนักเรียนคนอื่นๆก็แสดงความเห็นอกเห็นใจเช่นกันแม้ว่าพวกเขาจะไม่คุ้นเคยกับการจู่โจมบอสในตำนานแต่พวกเขาก็ยังรู้ว่าปัญหาที่พวกเขาเผชิญอยู่ในปัจจุบันไม่ใช่การขาดมาตรฐานการต่อสู้กลับกลายเป็นว่าพวกเขาขาดมาตรฐานอุปกรณ์และคุณสมบัติพื้นฐานไทเรียนไม่ใช่บอสที่พวกเขาสามารถโค่นล้มได้เพียงแค่มีเทคนิคและกลยุทธ์ที่ดี ในขณะเดียวกันหลังจากได้ยินคำอธิบายของเสือใต้ฉีเฟิงก็พยักหน้าเห็นด้วยจากนั้นเขาหันไปมองไทเรียนและกล่าวว่าข้อกังวลที่คุณกล่าวถึงนั้นเป็นปัญหาจริงๆอย่างไรก็ตามฉันมีวิธีพิเศษในการชดเชย ดี พี เอส ที่ขาดหายไปของเราปัญหาเดียวคือเรามี เอ็ม ที ที่ดีพอที่จะบรรจุบอสตัวนี้ได้หรือไม่ในดินแดนแห่งพระเจ้าเหรียญหลอดไม่ใช่สิ่งมีชีวิตที่ทีมธรรมดาสามารถท้าทายได้โดยไม่ต้องมีความได้เปรียบอย่างมีนัยสำคัญในระดับ ประการแรกเป็นเพราะอาณาจักรหลอดมีพลังทำลายล้างสูงทีมธรรมดาจะมีปัญหาในการหาผู้เชี่ยวชาญที่สามารถโจมตีการโจมตีอันทรงพลังของเหรียญหลอดได้ประการที่สองเป็นเพราะเหรียญหลอดมี เอช พี และ defense ที่น่าอัศจรรย์ปัจจัยทั้งสองนี้รวมกันมากเกินพอที่จะขัดขวางทีมธรรมดาธรรมดาจากการท้าทายอาณาจักรหลอด อย่างไรก็ตามปัจจัยทั้งสองนี้ยังไม่ใช่ปัญหาที่สำคัญที่สุดสิ่งที่ทำให้คู่ต่อสู้ของเหรียญหลอดยุ่งยากคือโดเมนมานาของพวกเขาพวกมันไม่เพียงแต่รวบรวมมานาที่หนาแน่นเพื่อเสริมความแข็งแกร่งให้กับการป้องกันเท่านั้นแต่พวกเขายังสามารถใช้มานาที่รวบรวมมานี้เพื่อเสริมพลังการทำลายล้างได้อีกด้วย ในขณะเดียวกันมีเพียงสองวิธีแก้ปัญหาสำหรับโดเมนมานาของอาณาจักรหลอดวิธีแก้ปัญหาแรกคือให้ผู้เล่นมีคุณสมบัติพื้นฐานที่ไม่ธรรมดาและพลังทำลายล้างทางออกที่สองคือการทำลายโดเมนมานาของเหรียญหลอดซึ่งจะช่วยลดความยากในการจู่โจมของเหรียญหลอดมีเพียงวิธีหลังของทั้งสองวิธีเท่านั้นที่ทำได้ยากกว่ามาก คุณจริงจังเพื่อนคุณมีวิธีที่จะจู่โจมบอสตัวนี้จริงๆเหรอเสือใต้ถามอย่างกระตือรือร้นเมื่อเขาได้ยินคำพูดของฉีเฟิงนั่นคือ หกพัน ล้าน เอช พี ที่เรากำลังพูดถึงแม้แต่ทีมผู้เชี่ยวชาญ หนึ่งพัน คนก็ยังประสบปัญหาในการโค่นล้ม เอช พี ดังกล่าวในฐานะอาณาจักรหลอดแห่งดันเจี้ยนภูมิภาคโหมดนรกระดับหนึ่งร้อยไทเรียนเป็นผู้ดำรงอยู่ยงคงกระพันสำหรับผู้เล่นปัจจุบันในโลกโบราณขนาดเล็กอย่างไม่ต้องสงสัยหากพวกเขาสามารถจู่โจมไทเรียนได้สำเร็จโดยแยกรางวัลที่เป็นไปได้ออกไปเพียงแค่ชื่อเสียงที่พวกเขาได้รับก็จะทำให้พวกเขากลายเป็นที่สนใจของทั้งเมืองฮันเดอร์โฟลซิตี้ในเวลานี้แม้แต่มูนเรนก็ไม่ได้ที่จะมองดูเอสไอเฟงเป็นครั้งที่สองดวงตาของเธอเต็มไปด้วยความประหลาดใจและความสงสัย ก่อนหน้านี้เมื่อพยัคฆ์ใต้บอกเธอว่าฉีเฟิงอาจเป็นผู้เชี่ยวชาญที่ยอดเยี่ยมที่สามารถแข่งขันกับผู้อาวุโสกิตติมศักดิ์ของโซไฟได้เธอมีความสงสัยไม่มากก็น้อยเกี่ยวกับการตัดสินของเขาอย่างไรก็ตามหลังจากได้ยินคำพูดที่ฉีเฟิงเพิ่งพูดออกไปเธอมั่นใจว่าฉีเฟิงไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญที่ยิ่งใหญ่ท้ายที่สุดแล้วสิ่งที่เอสไอเฟงเพิ่งพูดนั้นช่างน่าหัวเราะใครก็ตามที่มีความรู้เพียงเล็กน้อยเกี่ยวกับเหรียญหลอดจะพบว่าคำพูดของเขาน่าหัวเราะแทนที่จะเป็นผู้เชี่ยวชาญที่ทรงพลังมูลเรนรู้สึกว่าเอสไอเฟงมีแนวโน้มที่จะเป็นนักต้มตุ๋น เมื่อผู้คนทั่วโลกยอมรับโดเมนของพระเจ้าว่าเป็นโลกที่สองสำหรับมนุษย์ผู้เล่นสถานะที่อยู่ในโดเมนของพระเจ้าก็มีความสำคัญพอๆกับสถานะที่พวกเขาถืออยู่ในโลกแห่งความเป็นจริง ในขณะเดียวกันเนื่องจากทีมนักผจญภัยโซไฟยืนอยู่ใน God Best Domain ผู้คนนับไม่ถ้วนจึงพยายามผูกมิตรกับผู้บริหารของโซไฟในบรรดาคนเหล่านี้หลายคนอวดความสามารถในการบรรลุความสำเร็จอันน่าทึ่งเพียงเพื่อดึงดูดความสนใจให้ตัวเองและสร้างภาพลวงตาว่าพวกเขาเป็นผู้เชี่ยวชาญที่ทรงพลังอย่างไรก็ตามเมื่อคนเหล่านี้ถูกขอให้ปฏิบัติตามคำพูดพวกเขาจะถอยห่างและเริ่มหาข้อแก้ตัวทุกประการสำหรับการไร้ความสามารถของพวกเขา ในความเห็นของมูนเรนฉีเฟิงก็ไม่ต่างไปจากคนเหล่านี้ เมื่อคิดถึงจุดนี้มูนเรนก็ยิ้มและมองไปที่เอสไอเฟงโดยกล่าวว่าในเมื่อคุณคิดว่าเราสามารถโจมตีบอสได้ทำไมเราไม่ให้ความร่วมมือล่ะเรามี เอ็ม ที เอส ที่มีความสามารถมากมายที่นี่ตราบใดที่เราสามารถโจมตีบอสตัวนี้ได้เราจะแบ่งของที่ปล้นมาได้ สามสิบต่อเจ็ดสิบ คุณจะใช้ เจ็ดสิบ ในขณะที่เราจะใช้ สามสิบ คุณสามารถรักษาได้เหมือนที่เราทำงานให้คุณคุณคิดอย่างไรเมื่อได้ยินคำพูดของมูนเรนสมาชิกโซไฟคนอื่นๆก็ไม่ได้ที่จะมองเธอด้วยความสับสน โซไฟเป็นทีมนักผจญภัยชั้นนำใน God Best Domain โดยปกติเมื่อโซไฟบุกค้นบอสให้คนอื่นโซไฟจะได้รับของที่ปล้นมาจากบอสอย่างน้อยครึ่งหนึ่งท้ายที่สุดการจู่โจมบอสก็มาพร้อมกับความเสี่ยงที่สำคัญมันเป็นเรื่องจริงโดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับบอสป่าแม้ว่าผู้เล่นสามารถฟื้นคืนชีพโดย heal พวกเขาก็ยังสูญเสีย อี เอ็กซ์ พี ส่วนใหญ่ไปดังนั้นแนวปฏิบัติมาตรฐานของโซไฟคือการแบ่งของที่ปล้นมาจากนายจ้างให้เท่าเท่ากันอย่างมากที่สุดนายจ้างจะมีลำดับความสำคัญเหนือการปล้นสะดม แม้ว่าทีมของพวกเขาจะสิ้นหวังในการจู่โจมไทเรียนอย่างแท้จริงแต่การแจกของที่ปล้นมาได้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของบอสก็ยังมากเกินไปเล็กน้อยท้ายที่สุดพวกเขามีผู้เล่นสองร้อยคนในขณะที่เอสไอเฟงมีผู้เล่นเพียงสามสิบเอ็ดคนที่อยู่เคียงข้างเขาไม่ต้องพูดถึงสามสิบคนจากสามสิบเอ็ดคนนี้เป็นนักเรียนทุกคนสามารถบอกได้ว่าทีมของพวกเขาจะเป็นคนทำงานส่วนใหญ่ อย่างไรก็ตามแม้จะสับสนทุกคนในทีมของโซไฟก็เก็บความคิดเห็นไว้กับตัวเองมูนเรนเป็นผู้บังคับบัญชาอันดับสองของทีมแม้ว่าการตัดสินใจของเธอจะค่อนข้างน่าประหลาดใจแต่ก็ไม่สมเหตุสมผลเลยในสถานการณ์เช่นนี้แม้แต่พยัคฆ์ใต้ก็ไม่สามารถหักล้างเธอได้โดยไม่เสนอวิธีแก้ปัญหาที่ดีกว่า ในเวลานี้แม้แต่ ดับเบิลยู หลิงลิงและนักเรียนคนอื่นๆก็ไม่ได้ที่จะมองมูนเรนด้วยความประหลาดใจ แม้ว่าพวกเขาจะไม่คุ้นเคยกับการจู่โจมมีติบอดเซนแต่พวกเขาก็รู้ว่าการใช้บริการของทีมนักผจญภัยชั้นนำอย่างโซไฟไม่ควรจะถูกขนาดนี้การแบ่ง สามสิบต่อเจ็ดสิบ โดยโซไฟการรับส่วนแบ่งที่น้อยกว่าจะเป็นราคาที่ไม่สามารถจินตนาการได้ในโลกภายนอก ไม่ต้องพูดถึงบริการของโซไฟไม่ใช่สิ่งที่ทุกคนสามารถขอได้โดยทั่วไปจะต้องจ่ายเงินดาวจำนวนมากเพื่อให้โซไฟย้ายได้ยิ่งกว่านั้นเงินดาวนี้จะไม่ถูกส่งคืนโดยไม่คำนึงถึงความสำเร็จของงานทว่าตอนนี้ทีมจากโซไฟกำลังริเริ่มแสวงหาความร่วมมือมันเหลือเชื่อมาก ตื่นเต้นกับสถานการณ์นี้หอวูหลิงหลิงและคนอื่นๆหันไปมองฉีเฟิงด้วยสายตาที่คาดหวัง ฉันขอโทษแต่ฉันไม่สามารถเห็นด้วยกับข้อเสนอของคุณ ฉีเฟิงปฏิเสธข้อเสนอของมูนเรนอย่างราบเรียบตรงกันข้ามกับความคาดหวังของทุกคน จากนั้นเมื่อมูนเรนกำลังจะหัวเราะและพูดอะไรบางอย่างเอสไอเฟงกล่าวเสริมว่าการแบ่ง สามสิบต่อเจ็ดสิบ นั้นเล็กเกินไปหากเราจะร่วมมือกันอย่างน้อยที่สุดก็ต้องแบ่งเป็น สิบต่อเก้าสิบ แบ่ง สิบต่อเก้าสิบ เมื่อได้ยินคำพูดของเอสไอเฟงมูนเรนถอนเสียงหัวเราะของเธอและจ้องไปที่เอสไอเฟงอย่างโกรธเคืองจากนั้นเธอพูดด้วยน้ำเสียงที่เฉียบคมคุณคิดว่าคุณเป็นใครคุณต้องการราคาดังกล่าวบนพื้นฐานอะไร ทำไมคุณไม่ขโมยเราแทน ในขณะเดียวกันเมื่อสมาชิกโซไฟคนอื่นๆกำลังจะพยักหน้าเห็นด้วยกับคำพูดของมูนเรนฉีเฟิงก็พูดอย่างใจเย็นว่า โดยพื้นฐานแล้วฉันเป็นราชาดาบระดับสามที่มีโดเมนมานา ทันทีหลังจากที่ฉีเฟิงพูดจบพื้นที่รอบๆฉีเฟิงก็บิดเบี้ยวและทุกคนจากโซไฟรู้สึกว่าร่างกายของพวกเขาหนักมาก บทที่ ยี่สิบสี่ นอกเหนือจากมหากาพย์เป็นไปได้ยังไง เป็นโดเมนมานาที่ทรงพลังจริงๆ เมื่อสมาชิกของโซไฟรู้สึกถึงพื้นที่เยือกแข็งและมานาที่เหมือนหมอกอยู่รอบตัวพวกเขา พวกเขาอดไม่ได้ที่จะหันไปมองเอสไอเฟงด้วยความตกใจโดยเฉพาะอย่างยิ่งมูนเรนรู้สึกทึ่งกับสถานการณ์นี้อย่างที่สุดคำพูดที่เธอเตรียมจะพูดในตอนแรกหายไปอย่างไร้ร่องรอย ในขณะเดียวกันที่ยืนอยู่ข้างหลังฉีเฟิง หอวูหลิงหลิงและคนอื่นๆได้เปิดเผยการแสดงออกถึงความพอใจเล็กน้อยและความภาคภูมิใจบนใบหน้าของพวกเขา ใน Goddess Domain แม้ว่าผู้เล่นที่สามารถร่ายมานาโดเมนไม่ได้หายากเท่าขนนกฟีนิกซ์แต่พวกมันก็ยังมีอยู่น้อยมากโดยปกติเราจะเริ่มเห็นผู้เล่นที่มีโดเมนมานาบ่อยขึ้นหลังจากไปถึงระดับห้าถึงกระนั้นก็ตามผู้เล่นระดับห้าเพียงหนึ่งหรือสองในสิบคนเท่านั้นที่จะสามารถใช้โดเมนมานาได้ยิ่งไปกว่านั้นพวกเขาส่วนใหญ่เป็นผู้เล่นคลาสเวทมนต์ ในขณะเดียวกันผู้เล่นระดับห้าเป็นผู้ดำรงอยู่สูงสุดในโดเมนของพระเจ้าพวกเขาจะถือว่าเป็นเรื่องใหญ่แม้ในซูเปอร์กิลด์ต่างๆดังนั้นความสามารถของเอสไอเฟงในการร่ายโดเมนมานาที่ระดับสามจึงเป็นตำนานในโดเมนของพระเจ้าตามข่าวลือมีเพียงผู้เชี่ยวชาญระดับหกของ Goddess Domain ระดับเทพเท่านั้นที่สามารถทำสิ่งนี้ได้คุณมูลฉันขอทราบได้ไหมว่าตอนนี้ฉันมีคุณสมบัติครบถ้วนหรือไม่ฉีเฟิงถามอย่างสงบในขณะที่เขามองไปที่การแสดงออกที่เยือกเย็นของมูลเรนไม่มีร่องรอยของความโกรธหรือการพิมพ์อยู่ในน้ำเสียงของเขาในขณะที่เขาพูดดูเหมือนว่าเขาแค่หยิบยกเรื่องเล็กน้อยขึ้นมา อย่างไรก็ตามเมื่อมูลเรนหลุดจากความงุนงงของเธอเธออดไม่ได้ที่จะพูดไม่ออกการแสดงสีหน้าเขินอายบนใบหน้าของเธอนี่เป็นเพราะคำพูดของเอสไอเฟงทำให้เธอผูกพัน แม้ว่าเธอจะยอมรับว่าฉีเฟิงมีคุณสมบัติแต่ด้วยสถานะของเธอในฐานะรองกัปตันของพยัคฆ์ใต้เธอไม่มีอำนาจที่จะเสนอราคาแบ่งสิบต่อเก้าสิบที่ฉีเฟิงขอแต่ถ้าเธอบอกว่าฉีเฟิงไม่มีคุณสมบัติและพวกชั้นสูงของเธอรู้การกระทำของเธอเธออาจจะต้องจูบตำแหน่งของเธอในฐานะรองกัปตันลาก่อนท้ายที่สุดผู้เชี่ยวชาญที่สามารถร่ายโดเมนมานาในระดับสามนั้นไม่ใช่ตัวตนที่โซไฟกล้าที่จะรุกรานโดยไม่ได้ตั้งใจ เมื่อมูลเรนกำลังไตร่ตรองว่าเธอควรตอบเอสไอเฟงอย่างไรเสียงหนาก็ดังขึ้นในหูของทุกคน ใช่แน่นอนว่าคุณมีคุณสมบัติครบถ้วน Brother Black Flame เสือใต้พูดด้วยรอยยิ้มที่เป็นมิตรบนใบหน้าของเขาฉันสามารถตกลงในนามของโซไฟที่จะร่วมมือกับคุณ Brother Black Flame กัปตันมูนเรนประหลาดใจเมื่อเธอได้ยินคำพูดของ Southern Tiger นี่เป็นครั้งแรกนับตั้งแต่การก่อตั้งโซไฟที่พวกเขายอมรับการแบ่งสิบต่อเก้าสิบแม้ว่าพวกเขาจะร่วมมือกับซูเปอร์กิลก่อนหน้านี้พวกเขาเสนอให้ซูเปอร์กิลแบ่งยี่สิบต่อแปดสิบเท่านั้นยิ่งไปกว่านั้นนั่นเป็นเพราะว่าโซไฟมีบทบาทสนับสนุนในงานเท่านั้น อย่างไรก็ตามเห็นได้ชัดว่าพวกเขาจะเป็นผู้สนับสนุนหลักในการโจมตีไทเรียนพวกเขามีความเสี่ยงอย่างมากแต่สิ่งที่พวกเขาจะได้รับจากความพยายามของพวกเขาเป็นเพียง สิบเปอร์เซ็นต์ ของปล้นสะดมหากข่าวนี้แพร่ออกไปมันจะส่งผลเสียต่อชื่อเสียงของทีมนักผจญภัยมันไม่สำคัญแม้ว่าเอสไอเฟงจะเป็นราชาดาบระดับสามที่มีโดเมนมานา ทุกอย่างปกติดีฉันรู้ว่ากำลังทำอะไรอยู่เสือใต้พูดยิ้มยิ้มให้ทุกคนเตรียมตัวให้พร้อมฉันเข้าใจเมื่อเห็นท่าทีของเสือใต้มูลเรนไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องเตรียมทีมให้พร้อมสำหรับการจู่โจมที่จะเกิดขึ้น ในขณะเดียวกันเมื่อหอวูหลิงหลิงและคนอื่นๆเห็นฉากนี้พวกเขาอดไม่ได้ที่จะอ้าปากค้างด้วยความตกใจ ตกลงจริงเหรอ ฉันสงสัยว่าแม้แต่ซูเปอร์กิลก็จะถูกแบ่งสิบต่อเก้าสิบในสถานการณ์เช่นนี้ใช่ไหม ในขั้นต้น ดับเบิลยู หลิงลิงและคนอื่นๆรู้สึกว่าไม่น่าเป็นไปได้ที่โซไฟจะยอมรับความต้องการที่ไร้สาระของเอสไอเฟงท้ายที่สุดการยอมรับการแบ่งสิบต่อเก้าสิบก็ไม่ต่างจากการทำงานฟรี เป็นที่ทราบกันดีว่าผู้บังคับบัญชาระดับสี่ระดับตำนานโดยเฉลี่ยจะ drop ไอเทมประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ รายการโดยมีเพียง สาม หรือ สี่ รายการที่มีประโยชน์จริงๆ ถ้าโซไฟให้เอสไอเฟง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ของสมบัติของไทเรียน เอสไอเฟงจะรับไอเทมที่ดีที่สุดทั้งหมดสำหรับไอเทมที่เหลือถึงแม้ว่าพวกมันจะมีค่าแต่พวกเขาก็ไม่สามารถถือเทียนไขสำหรับไอเทมที่ดีที่สุดได้แทนที่จะรับงานที่ไม่ขอบคุณเช่นนี้โซไฟจะดีกว่าถ้าฆ่าบอสที่อ่อนแอกว่าโซไฟไม่เพียงแต่จะได้ผลผลิตที่ใหญ่ขึ้นเท่านั้นแต่ความเสี่ยงที่ต้องใช้ก็จะน้อยลงด้วย เป็นเพราะเหตุนี้เองที่ผู้เล่นมักจะแบ่งของที่ปล้นมาได้เท่าๆกันเมื่อร่วมมือกันกำจัดบอสที่ทรงพลัง อัตราส่วนการแบ่งการปล้นอาจลดลงเหลือ สามสิบต่อเจ็ดสิบ ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับความแข็งแกร่งของกองกำลังที่เข้าร่วม อย่างไรก็ตามไม่เคยมีใครยอมรับการแบ่ง สิบต่อเก้าสิบ ขณะที่หอวูหลิงหลิงและนักเรียนคนอื่นๆกำลังพูดคุยกันอย่างเงียบๆฉีเฟิงก็หันไปหาพยัคฆ์ใต้และกล่าวว่าในเมื่อเจ้าตกลงตามคำขอของข้าแล้วเจ้าช่วยสั่งให้ข้าดูแลทีมทีหลังได้ไหม เมื่อได้ยินคำพูดของฉีเฟิงหอวูหลิงหลิงและคนอื่นๆเริ่มประหม่าอีกครั้งในทันที สิทธิในการบังคับบัญชาของทีมมีความสำคัญต่อทีม ใครก็ตามที่ถือสิทธิเหล่านี้ถือเป็นชีวิตและความตายของทุกคนในทีม ดังนั้นสิ่งที่ฉีเฟิงใช้คือสิทธิในการจัดการชีวิตและความตายของสมาชิกของโซไฟ มันอาจจะดีภายใต้สถานการณ์ปกติแต่พลังต่างๆได้ต่อสู้อย่างเต็มที่เพื่อนำหน้าซึ่งกันและกันในโลกโบราณโบราณขนาดเล็ก หากทีมของเซาเทิร์นไทเกอร์จบลงด้วยความทุกข์ทรมานจากการล้างทีมที่นี่ มันจะนำความหายนะมาสู่ โซไฟนั่นจะไม่ใช่ปัญหา เสือใต้พูดพร้อมพยักหน้าโดยไม่ลังเล เราจะฝากทุกอย่างไว้กับนายบราเดอร์แบล็กเฟลมทันทีที่ได้ยินคำตอบของเสือใต้มูนเรนผู้ออกคำสั่งให้ทีมขมวดคิ้วและมองที่พยัคฆ์ใต้ราวกับว่าเธอกำลังดูคนแปลกหน้า ในที่สุดก็ช่วยตัวเองไม่ได้เธอกระซิบเบาๆกับพยัคฆ์ใต้ว่ากัปตันนี่มันมากเกินไปไปหน่อยไหม หากเขาสั่งเราอย่างไม่เหมาะสมในการล้างทีมไม่ว่าจะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจมันจะทำลายแผนการทั้งหมดของเราในโลกโบราณขนาดจิ๋วคุ้มไหมเนี่ยโซไฟมีความทะเยอทะยานอย่างมากสำหรับโลกโบราณขนาดเล็กมิฉะนั้นทีมนักผจญภัยจะไม่ส่งเซาเทิร์นไทเกอร์ซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญระดับห้าครึ่งเก้าเข้าสู่โลกจำลองและให้เขาเริ่มความคืบหน้าจากระดับสามอีกครั้ง ทว่าตอนนี้ไม่เพียงแต่เสือใต้ที่ทีมผู้เชี่ยวชาญของพวกเขายังเสี่ยงอย่างมากในการทำงานเป็นแรงงานฟรีให้กับฉีเฟิง แต่เขาก็ยังมอบสิทธิ์ในการสั่งการทีมให้กับฉีเฟิงอีกด้วย สิ่งที่พยัคฆ์ใต้ทำอยู่ก็ไม่ต่างจากการพนันการลงทุนทั้งหมดของโซไฟในโลกโบราณขนาดเล็กบนฉีเฟิง ใช่ เสือใต้ตอบอย่างหนักแน่น ใช่ เมื่อได้ยินคำตอบของเสือใต้มูนเรนก็อดไม่ได้ที่จะมองไปที่เอสไอเฟงอีกครั้งใบหน้าของเธอดูสับสน แม้ว่าจะเป็นเรื่องน่าทึ่งสำหรับคนที่สามารถร่ายโดเมนมานาที่ระดับสามได้แต่ก็ไม่แปลกที่จะเห็นคนเหล่านี้ในโลกโบราณขนาดเล็กใครก็ตามที่เคยเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านสุดยอดกับโดเมนมานาในโลกภายนอกอาจจะทำสำเร็จเช่นเดียวกันท้ายที่สุดพวกเขาก็แค่ฝึกตัวละครในเกมใหม่เท่านั้นประสบการณ์ที่พวกเขาสะสมในโลกภายนอกยังคงอยู่ เมื่อเห็นความสับสนบนใบหน้าของรองกัปตันเสือใต้ก็ยิ้มและกระซิบว่าคุณอาจไม่รู้เรื่องนี้เพราะคุณยังไม่ถึงเกณฑ์ระดับห้าแต่ขอบเขตมานาของเขาแตกต่างจากโดเมนมานาหลอกที่คุณมีเห็นผู้เชี่ยวชาญในตำนานเหล่านั้นใช้เมื่อพวกเขาอยู่ที่ระดับสามเขาคือโดเมนมานาที่สมบูรณ์โดเมนมานาที่สมบูรณ์มูนเรนเริ่มสับสนมากขึ้นอะไรคือความแตกต่างในการรับรู้ของเธอโดเมนมานาคือโดเมนมานามันเป็นสิ่งที่อนุญาตให้ผู้เล่นควบคุมมานาในพื้นที่โดยรอบอย่างมากที่สุดโดเมนมานาจะแตกต่างกันในแง่ของความแข็งแกร่งเธอไม่เคยได้ยินว่ามีโดเมนมานาปลอม เมื่อเห็นว่ามูนเรนไม่เชื่อเขาพยักใต้ส่ายหัวอย่างช่วยไม่ได้และกล่าวว่าแน่นอนว่ามีความแตกต่างมันไม่สำคัญว่าโดเมนมานาจะอ่อนแอหรือแข็งแกร่งหากผู้เล่นต้องการร่ายโดเมนมานาที่สมบูรณ์พวกเขาต้องปฏิบัติตามเงื่อนไขสองข้อเงื่อนไขอะไรมูนเรนถามด้วยความสงสัยเงื่อนไขแรกคือการเป็นปรมาจารย์จอมเวทเสือใต้กล่าวว่าจากนั้นเขาหันไปมองเอสไอเฟงที่อยู่ห่างไกลการแสดงออกที่เคร่งขรึมปรากฏขึ้นบนใบหน้าของเขาในขณะที่เขาพูดต่อเงื่อนไขที่สองคือการสร้างมานาบอดี้ที่เกินกว่าระดับ epic ที่ระดับสาม